สวัสดีค่ะ พบกับเอนะคะ เจ้าของช่ององค์สมเด็จสายมูค่ะ วันนี้เหมือนเดิมเลย มีพระสมเด็จมาให้ชมนะคะ รวมทั้งสิ้น 24 องค์ค่ะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไม่พูดเยอะแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะคะ ไปค่ะ มาค่ะ รายการแรกนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้ตามที่เห็นเลยค่ะ ส่องกล้องให้ดูนะคะ ลงกล้องให้ดูเลย ไม่มีตำหนิใดๆนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้รายการที่1นะ รายการละ 350 บาท 3 รายการ 999 บาทค่ะ เหมือนเดิมเลยส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ตอนนี้เวลาที่บ้านจะ1ทุ่มแล้วแต่ว่าแดดยังแรงอยู่เลยอะแบบไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน อันนี้รายการที่1นะคะ แดดยังพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยอะสุดยอด เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดู ให้ดูนิดนึง ดูสิคะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยอะจะทุ่มหนึ่งแล้วอะโอเค พอ ต่อกันที่รายการที่2นะคะ รายการที่2เนื้อวันนะจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็แสดงถึงความเก่ามากแล้วนะคะ มีคราบสนิมขึ้นเต็มเลย เหมาะกับสายที่ชอบเนื้อหาผู้ที่ชอบเนื้อหาพระจัดจ้านนะคะ ต้ององค์นี้เลยค่ะ รายการที่2นะคะ ต่อกันที่รายการที่3นะคะองค์นี้จะมีแร่ตะไบทองด้วยนะคะ นี่ สังเกตเราจะเห็น ลองสังเกต เนื้อวันนะนะคะ อันนี้อะไรติด เป็นแบบเศษได้ติด โอเคเราขออนุญาตลงกล้องใหม่เนาะ มีแตกลายงาด้านข้างนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยสวยๆเลยค่ะ พุทธคุณนะคะแร่ตะไบทอง ต่อกันที่รายการที่4นะคะ รายการที่4อันนี้คือเป็นแบบนี้เลยสำหรับคนที่ชอบไม่มีเขาโครงอยู่ค่ะ แต่ว่าองค์พระเนี่ยได้แบบว่าเรียบไปหมดแล้วอะค่ะ ใครจะปิดไปศึกษามวลสารก็ได้นะ 350เลย นี่เลยนะคะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ องค์นี้ถึงแบบว่าจะเหมือนเรือนรางแต่พวกเม็ดมวลสารอะไรนี่คือแบบจัดเต็มสุดๆ รายการที่4นะ ต่อกันที่รายการที่5ค่ะ ขออนุญาตลงกล้องเลยนะคะ ทำไมไฟแบบ ไฟไม่อยู่เฉยเลย ทำไมไฟกระพริบอ่ะ ขอแป๊บนึงนะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะ โอเค มีคราบสีเหลืองขึ้น ไปค่ะ ไปใกล้ๆไฟหน่อยเนาะ มันจะ มองไม่ชัดแล้วแบบพอเร่งไฟไฟก็กระพริบกลัวแบบว่าท่านผู้ชมจะมึนหัว อันนี้รายการที่5นะคะ ไม่ไหว ต้องเร่งไฟ อย่ากระพริบได้ไหมอ่ะ นี่ด้านหลังค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของรายการที่5นะคะ วันนี้โคมไฟไม่ค่อยให้ความร่วมมือเลยอะ ต่อมารายการที่6ค่ะ ลงกล้องเลยเนาะวันนี้ขออนุญาตไปไวนิดนึงนะคะพอดีมีธุระค่ะ นี่นะคะ รายการที่6ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังก็จะมีพวกคราบ กรุคราบ ไม่รู้ว่าจะเรียกน้ำมันตังอิ้วหรือว่าคราบลักดำดีก็ยังคงแยกไม่ออก แต่ว่าเส้นซุ้มก็คือคมชัดนะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่6นะคะ เกศจรดซุ้มค่ะ ต่อกันที่รายการที่7นะคะ รายการที่7รายการที่7จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนื้อวันนั้นเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะคะ ข้างล่างจะเป็นสีขาวค่ะ องค์นี้ก็มีสังคติคาดนะคะ เกศทะลุซุ้มค่ะ ซุ้มสวยค่ะ ด้านหลังนะคะ อันนี้รายการที่7นะคะ ต่อกันที่รายการที่8ค่ะ มีแตกลายงานชัดเจนสวยงามนะคะ อันนี้รายการที่8นะคะ นี่เลย ถ้าใครดูรูปไม่ทันหรือจะขอดูเพิ่มเติมก็ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ไลน์ก็จะเป็น JTM แล้วก็4652 แอดไลน์มาก็จะเจอคำว่า องค์สมเด็จสายมูค่ะ แล้วก็จะเป็นรูปโลโก้สีเหลืองเหมือน YouTube ก็ทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้นะคะ อันนี้รายการที่8นะคะ ต่อกันที่รายการที่9นะคะ อันนี้จะมีเป็นอกล่องค่ะ แล้วก็เกศทะลุซุ้มนะคะ ถ้าเราดูจากตาเนื้อเนี่ย เราจะเห็นแบบเป็นสีเหมือนสีเขียวๆฟ้าๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยจะเป็นสีแบบเนี้ย สีสวยมากเลยนะ สีหายาก เขาเรียกว่าสี เขียวก้านมะลิไหมอะ หรือว่า สีเขียวอะไร สีฟ้าน้ำทะเลเหรอ แต่เป็นพระที่สีสวยองค์มีอีกนะคะ อันนี้รายการที่9นะจ๊ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ รายการที่10ก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น สีฟ้าเลยอะ รายการที่10เป็นแบบนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะ นี่ ผ่านชัดนะคะ องค์พระสมบูรณ์ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง เมื่อสักครู่รายการที่10นะคะ อันนี้รายการที่11นะคะ เนื้อวันนะเป็นสีน้ำตาลนะคะ องค์พระฟอร์มดีค่ะ รายการนี้เส้นซุ้มเป็นระฆังคว่ำสวยงามอาจจะโยกขึ้นทางด้านขวามือขององค์ท่านเล็กน้อยนะคะ ขออนุญาตลงกล้องนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ดูรูปไม่ทันทักมาขอเพิ่มได้เลยนะคะ เมื่อคืนมาดึกมาก พอจะลงเสร็จแบบ4 ทุ่มอ่ะ อันนี้รายการที่11นะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่12ค่ะ รายการที่12เนื้อเก่าๆเลยค่ะ ให้ดู นี่ องค์นี้พอส่องเรารู้สึกถึงพลังงานบวกมากๆ รู้สึกได้ถึงความเก่าจริงๆ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ชอบองค์ไหนทักอิดได้เลยนะ องค์ละ350เท่านั้น 3 องค์999บาทค่ะ ของดีไม่จำเป็นต้องแพงนะคะ แล้วแต่คนชอบความศรัทธาของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ ต่อมารายการที่13นะคะ เป็นแบบนี้เลย มีความ แตกลายงาทั่วองค์เหมือนกันค่ะ มีเม็ดเนื้อหามวลสาร เกศทะลุซุ้ม เราก็ไม่เคยเอาแบบแม่เหล็กมาลองดูดให้ท่านผู้ชมดูเนาะ เพราะว่าบางองค์ก็คือ อาจจะมีพวกแร่เหล็กไหลที่แบบว่าดูดแล้วติดอะไรเงี้ย อันนี้รายการที่13นะคะ ต่อกันที่รายการที่14ค่ะ มาลงกล้องกันเลยดีกว่า โอ้โห ความสนิม แสดงว่าสนิมมันเป็นสนิมดินนะเนาะ เป็นแบบแผ่นๆเลยนะ ถ้าเอาอะไรมาแซะเนี่ย น่าจะลอกเป็นแผ่นๆเลย อันนี้รายการที่14นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อกันที่รายการที่15ค่ะ รายการที่15รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นพระค่อนข้างที่จะใหม่ พระสมัยยุคใหม่อะเนาะ ไม่ได้รู้สึกว่าเก่า องค์นี้ เขาเรียกว่าเป็นยุครัตนโกสินทร์ยุคหลัง และต่อกันที่รายการที่16องค์นี้ก็สวยเหมือนกัน มีแบบจุดๆอะไรก็ไม่รู้อะเนี่ย ลองดูดิ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ไม่เคยเห็นเนื้อวันนะแบบนี้เลย เพิ่งมาลงกล้องนะคะ รายการที่16นะคะ จะเป็นแบบประมาณนี้เลยค่ะ หมันเขี้ยว ทำไมอ่ะ จะแจมให้หน่อยไม่ได้หรอ ให้ดูช้าๆอีกรอบหนึ่งเพื่อประกอบการตัดสินใจของลูกค้า รายการที่16นะคะ ต่อมารายการที่17นะคะ คล้ายๆองค์เมื่อสักครู่นี้เลย แต่ก็ไม่คล้าย จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้รายการที่17นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ต่อกันที่รายการที่18นะคะ เกศบัวตูมจ้า รายการนี้ องค์พระสมส่วนมากๆ ด้านหลังนะคะ ต่อกันที่รายการที่19นะคะ สีตามที่เห็นเลยในกล้อง ค่อยๆไปนะ วันนี้ไม่อยากพูดเยอะเลยอ่ะ เหนื่อย แล้วก็ร้อนแดด เนี่ยค่ะ พระชุดนี้ก็มีคนเอามาให้นะคะ พระชุดนี้มีคนนำมาให้นะ ไม่ได้ให้ฟรีนะ เขาหมายถึงว่าแบ่งปันให้เราอะ เราก็เลยเอามาแบ่งปันให้พวกคุณ เผื่อพวกพี่ๆท่านใดชอบก็จะได้ติดกันนะคะ ต่อมารายการที่20 รายการที่20นะจ๊ะ เกศไชโยค่ะ เนื้อหาเนี่ยเป็นสีดำนะคะ น่าจะเป็นใบลานเผาอะไรอย่างเงี้ย เป็นส่วนประกอบสักส่วนใหญ่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อกเนี่ยก็เหมือนรากฟัน เหมือนฟัน รายการที่20นะคะ ต่อกันที่รายการที่21เลยนะ รายการที่21ก็เป็นเกศไชโยเหมือนกันค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง รายการที่22นะคะ ต่อเลยอะแบบไม่ลงกล้องเลย กลัวไม่ชัด รายการที่22ก็เกศไชโยเหมือนกันค่ะ วันนี้ไม่มี energy จริงๆอะ อากาศมันร้อนอะ แต่ว่าถ้าพี่ๆท่านใดดูรูปไม่ทันก็แอดไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ได้เลย 24 ชั่วโมงค่ะ ยินดีถ่ายค่ะ แม่ค้าใจดีนะคะ รายการที่ 23 แล้วเย่จะจบแล้ว รายการที่ 23 เนื้อวนาสีเหลืองนะคะ องค์นี้ก็ฟอร์มดีค่ะ ฟอร์มสวย ทุกอย่างสมบูรณ์ perfect ด้านข้างค่ะ ด้านหลัง และองค์สุดท้ายของวันนี้รายการที่ 24 ก็เอาไปเลย 350 บาท 3 องค์ 999 บาทค่ะ มีบริการส่งฟรีหรือจะให้เก็บเงินปลายทางก็ได้นะคะ สีขาวเลยค่ะ ดูแล้วสบายตามาก สบายตาสบายใจสุดๆ พระชุดนี้ก็มีความแบบมีหลายยุคนะคะ ปนๆกันค่ะ ใครชอบองค์ไหนก็ปิดได้เลย แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะ ทักมาขอดูรูปได้ค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ แม่ค้าใจดีจริงๆ ทักมาเลย ก็จบกันแล้วค่ะ 24 องค์ของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปทำธุระก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ